สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกม Gemmage Festival เป็นบอร์ดเกมที่ผมออกแบบเองนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันจอมเวทนะครับ ที่จะส่งจอมเวทในสถาบันนะครับ มาเข้าแข่งขันในงาน Gemmage Festival กันนะครับ ผู้เล่นก็จะมีการทดสอบความสามารถต่างๆ มากมายนะของทักษะจอมเวทนะครับ โดยผู้เล่นคนแรกที่ทำได้ 30 คะแนนจะเป็นผู้ชนะเกม เกมเล่น1-5 คน อายุ 8 ปีขึ้นไปและใช้เวลาการเล่นประมาณ 10-20 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าฟืบเปิดมาก่อนเลย อันนี้เป็นตัว demo นะ ก็ในตัวกล่องจะมี rulebook ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโทเค็นนะฮะแต่นี้ผมใส่เป็น cardboard ไว้ก่อน แล้วก็ใส่ถุงซิปไว้นะครับ เพื่อให้มันมั่นคงแข็งแรงนะครับ มีนาฬิกาทรายหนึ่งเรือนนะครับ มีตัวของจอมเวทนะครับผมมีตัว spellbook ก็คือตัวของพี่เอทแล้วก็บอร์ดคะแนน มี cube นะครับ แล้วก็การ์ดนะครับทั้งหมด 54 ใบ ซึ่งมันจะมี 2 หน้า หน้าที่เป็นหน้าตัวของอักษรเวทนะครับหรือตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นแหละ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้าของตัว summon นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอน setup แล้วก็วิธีการเล่นกันดีกว่า ตอน setup นะครับ ก็จะมีการวางบอร์ดคะแนนนะครับ เอาไว้นะ แล้วก็ถ้าเล่นผู้เล่นเล่นสีไหนนะ ก็เอา cube สีตัวเองนะครับ ตัวของการ์ด skill นะครับ player aid แล้วก็ตัวแผ่นปิดนะครับ หรือโทเค็นตัวละครเอาไปด้วย 3 แผ่นนะครับ อันนี้วางไว้ที่0คะแนนนะ ด้านล่างครับว่า scoreboard สับกองจั่วนะครับ แล้วก็หงาย 3 ใบนะครับ อันนี้จะเป็นเลเวลอะไรก็ได้นะอันนี้ผมสุ่มมามันได้แบบนี้พอดีนะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นกองจั่ว จากนั้นนะครับ เราจะพร้อมเล่นแหละนะครับ setup ง่ายมากๆเห็นไหมเอานาฬิกาทรายวางไว้แถวนี้ก็ได้แถวไหนก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ใกล้คนทุกคนที่หยิบได้สะดวกนะครับ ก็พร้อมเล่นแล้วนะครับ คราวนี้วิธีการเล่นเล่นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูphase การเล่นกันดีกว่า ในแต่ละรอบการเล่นนะครับ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการแจกการ์ดตัวนี้ครับ ให้ผู้เล่นคนละ 7 ใบนะนี่ผมสุ่มมา 7 ใบแล้วนะครับ นี่ 7 ใบ จากนั้นนะครับ ก็จะเริ่มทำการนับพร้อมกันหนึ่งสองแล้วก็เริ่มนะครับ ผมก็ทำการผสมศัพท์เวทนะครับ โดยผู้เล่นคนแรกนะที่ผสมศัพท์เวทได้ก่อนนะครับ จะได้ทำการคว่ำนาฬิกาทรายปึ๊บจากนั้นผู้เล่นที่เหลือนะครับ จะมีเวลาแค่ 30 วินาทีนะครับ ผสมให้ได้ก่อนเวลาจะหมดนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ได้คะแนน เมื่อเวลานาฬิกาทรายหมดลงนะครับ ผมก็จะมีการคิดคะแนนประจำรอบนะครับ ซึ่งคะแนนประจำรอบคิดยังไงเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงเนาะนะครับ จากนั้นการ์ดที่ใช้แล้วนะ ผสมคำศัพท์ไปเนี่ยก็จะเอาไว้ใต้กองจั่วนะนำโทเค็นตัวละครที่ใช้ไปแล้วก็กลับคืนผู้เล่นนะครับ แล้วก็เริ่มรอบใหม่นะครับ เกมมีแค่นี้แหละครับอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการผสมศัพท์เวทดีกว่านะหลักการผสมศัพท์เวทครับผมจะเล่นการ์ดกี่ใบในมือก็ได้ครับ แต่ต้องใช้อย่างน้อยให้มันผสมเป็น3ตัวอักษรนะ เช่นสมมุติเราจะเป็นคำว่า B A นะครับ แล้วก็ Y B อย่างเงี้ยนะ สมมุตินะฟึบ B A Y นะครับ B เวลาให้ดูแถวนะ ให้ดูอ่านในแถวเดียวกันนะครับ การ์ดแล้วก็วางทับกันได้ตามปกตินะวางทับกันได้แต่ห้ามทับแบบ อย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมาถือว่าขี้โกงการ์ดไป ต้องทับแค่ใบเดียว หรือชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เลือกหนึ่งแถวในการอ่าน คราวนี้ถ้าอ่านแบบนี้จะอ่านว่า I B A M V I b a m I มันอ่านไม่ได้ถูกไหมครับ ถึงคราวใช้โทเค็นครับผม ก็คือเอามาปิด เพื่อให้อ่านได้ครับ นี่อย่างนี้ ก็เป็น B A Y แล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนั่นเอง ผมแอบเติมตัวนี้ตัวนึงกัน นี่นี่นี่ อ่านได้อ่านได้ นี่ฮะปึ๊บ base เติม S ครับ B A Y S นะครับ เวลาอ่านก็อ่านจากซ้ายไปขวาครับผม นี่คือเงื่อนไขในการอ่านเนาะ แล้วก็การใช้ prefix suffix นะครับ ไม่มีข้อห้ามนะ เกมนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ต้องเป็นคำที่มีอยู่จริงนะ แล้วก็จากนั้นนะครับ เราใช้โทเค็นตัวละครได้สูงสุด3ชิ้นเท่านั้นเอง ผมมี 3 ชิ้นก็ใช้ไป2นะครับ เดี๋ยวก็ได้คืน ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกังวล ใช้เสร็จได้คืนนะที่ผมบอกใน phase การเล่นตะกี้นะครับ แล้วก็ ตัวของการถามคำศัพท์นะครับ ถ้าเกิดคำศัพท์นี้เราไม่มั่นใจเราสามารถ challenge ได้นะ ถามเพื่อน เฮ้ย มีอยู่จริงเปล่านะครับ ลองไป search ได้นะครับ ถ้าพิสูจน์แล้วคำศัพท์เวทนั้นมีอยู่จริงนะครับ ก็ได้คะแนน ถ้าไม่มีก็ไม่ได้คะแนน ส่วนจะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่เจอแบบนี้นี่นี่ อันนี้เขาเรียกอัญมณี diamond แห่งเวลานะครับผม ตัวนี้มันแทนเป็น y เป็นอะไรก็ได้ ส่วนตัวอักษรอะไรเอ่ยก็แทนเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่า double เลยนะครับ ถ้ามีแบบนี้ขึ้นมานะ โอเคครับ คราวนี้มาดูการคิดคะแนนดีกว่า คะแนนตัวนี้คิดยังไงครับ ให้ดูด้านหลังใบนี้ ผมอธิบายให้ฟังนะครับ นี่ score summary ครับ คนแรกที่ไล่เวทเร็วสุดได้2แต้มครับ สมมุติว่าผมเล่นหลายคนแล้วผมทำได้นะเมื่อกี้ผมพลิกนาฬิกาทรายถูกไหม ผมจะได้2คะแนนก่อน ตึ๊ด นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ได้2คะแนนแล้ว อันนี้ผมขยับมานิดนึงเนาะ จากนั้นนะครับ ผมทำ gem combo ได้เท่าไหร่นะครับ ผม gem combo คืออะไรครับ ให้ดูอัญมณีที่อยู่ใต้คำตัวอักษรคำศัพท์ที่เราไล่เวทไปครับ ผมเนี่ยไล่เวทเป็น4สัญลักษณ์เห็นไหม ตัวนี้ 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 ตัวนี้4สีไม่ซ้ำกันนะครับผม ก็จะเข้าเงื่อนไขของ full color ครับ นี่ได้5คะแนนครับ ผมก็จะขึ้นอีก5คะแนนเป็น7คะแนน แล้วก็มาดูส่วนที่3ครับ ส่วนของ summon ครับ ตัวพวกนี้มันจะมีคะแนนระบุไว้ตรงนี้ 1 2 และ 3 ครับทำได้ตามโจทย์ไหมครับผม Red Thing นะครับผม Reptile แล้วก็ Internal Organ นะครับ สิ่งที่มีสีแดงนะครับ สัตว์เลื้อยคลานนะครับผม แล้วก็อวัยวะภายในนะครับ ซึ่งเบเนี่ยไม่ใช่นะครับ ทั้ง3อันก็ไม่ได้คะแนน แต่ถ้าคุณสามารถที่จะ อธิบายได้นะว่ามันเกี่ยวข้องยังไงคุณก็ได้คะแนนได้นะครับ และสุดท้ายครับก็คือตัวของ 7 card ครับผมก็คือเล่นการ์ดอย่างน้อย7ใบในมือ ซึ่งผมเล่นได้แค่4ผมก็เหลือ3ใบในมือทำไม่ได้นั่นเองก็ไม่ได้โบนัส3คะแนนไป ตอนนี้ผมจะได้7คะแนนนั่นเองนะครับนะเกมเป็นไงฮะง่ายใช่ไหมครับ แต่จะยากนิดนึงตรงต้องคิดนั่นแหละว่าจะทำผสมคำศัพท์ยังไงให้ได้แบบคำที่มันยิ่งใหญ่หรือยาวที่สุดนั่นเองนะครับ ยิ่งคำยิ่งใหญ่ยิ่งแบบได้รหัสสีเนี้ยเยอะๆเนี่ย ยิ่งโหดนั่นเองครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นจบตาปุ๊บเราก็แค่เคลียร์ออกเอาตัวนี้คืนใช่ไหม เคลียร์ปุ๊บเอาไว้ใต้กอง แล้วก็จั่วใหม่รอบหน้านะครับ เกมเล่นแค่นี้ครับ ง่ายๆ คราวนี้มันยากตรงไหนล่ะครับ เมื่อไรก็ตามครับที่เราทำคะแนนถึง10เห็นไหมมีรูปวงแหวน ปึ๊บ ตัวละครของเราครับจะปลดล็อก skill ทำให้ตายได้ครับนี่สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ อันนี้บอกว่า1ครั้งต่อเกมครับก็คือทำได้ครั้งเดียวนะ non gem card คือการ์ดไหนครับที่มันไม่มีสัญลักษณ์ gem อยู่เลยนะครับไม่มีสัญลักษณ์ gem หมายความว่า แบบนี้ การ์ดใบนี้ครับ ไม่มี gem นะครับจะกลายเป็น gem อะไรก็ได้ครับ any gem เลยนะยกเว้น Diamond of Time พูดง่ายๆคือตรงเนี้ยเราจะใช้ใบเนี้ยเป็นอะไรก็ได้ครับยกเว้น Diamond of Time แต่อันนี้เป็น Diamond อยู่แล้วไม่เป็นไรเนาะอันนี้ก็เรียกว่านี้หรืออันนี้ก็กลายเป็นอะไรก็ได้ครับยกเว้น Diamond of Time นะครับก็เรียกว่าใบเนี้ยมาช่วยเราผสมคำศัพท์ combo gem ให้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ใช้ทำให้ตายเสร็จก็ flip กลับด้านหลังคือใช้ไม่ได้แล้วน้องก็จะกลายเป็นแบบสีตัวสีเทาและขาวดำนะครับคือหมดพลังแล้ว นะเกมก็จะเล่นแบบนี้ครับไปเรื่อยจนกระทั่งมีคนที่ได้30ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะเกมครับและนี่คือภาพรวมของเกมนี้นั่นเองนะครับ Gemmage Festival ครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมคำศัพท์ยากๆให้ดูสักตาหนึ่งนะว่าแบบเฮ้ยเกมนี้มันจะ สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับเดี๋ยวผมจั่วให้เป็น7ใบก่อนนี่มีทั้งหมด7ใบ7ใบในมือเนาะลองมาคิดคำศัพท์กันดีกว่าว่า ทุกคนนะครับมานั่งดูกันนะแล้วก็กด pause ดูก่อนนะครับใช้เวลาสักกี่วิดี20วิไหม30วิ นะหรือนาทีนึงบางคนบอกขอชั่วโมงนึงได้ไหมนะครับแล้วแต่เลยครับ เรามาดูกันว่าไอ้7ใบเนี้ย เราสามารถจะผสมคำไหนให้มันได้ combo โหดได้บ้างนะครับโดยอย่าลืมว่า gem combo ที่ยิ่งโหดคือนี่12คะแนนเลยครับสีเดียวกันหมดนะครับ ถ้าเราหาเจอได้เราก็จะทำ combo ได้แบบโหดๆเลยนะแต่เราไม่รู้เราหาที่เจอเราก็อาจจะแบบ คิดไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมสุ่มจั่วเลยนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะผสม คำใหญ่ๆได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองคิดดูกันนะครับว่า ทำได้ไหมนะ คิดกันออกไหมครับ อ่ะ ผม ลองดูคราวนี้นี่ครับ K นะครับ ทดสอบดูว่าได้ป่ะนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้ไหม เพราะว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องของการปิดตัวอักษรนะครับ K A นะครับ I นะ S E R ครับ นี่ปิดกี่ตัวครับ ปิดตัวนี้ กับตัวนี้ครับ โอ้โห ใช้6ใบครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ เสียดายเหมือนกัน เกือบได้7ใบแล้ว ไคเซอร์นะครับผม KAISER ครับ ซึ่งไคเซอร์นะมีตัวอักษรเป็น อันนี้เป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 6 ได้ 6 อันครับ นี่ six color ครับผม 11 คะแนนครับ โอ้โห โหดจริง ถ้าผมทำแบบ มากกว่านี้ผมก็ไม่ได้คะแนนมากกว่านี้หรอก แต่ว่าผมจะเอาอีก 3 แต้มจากการทำตัวของ seven card ไง มันก็จะได้ทีเดียว 14 คะแนนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดมีเวลาคิดนะ เราก็จะคิดได้ค่อนข้างที่จะคะแนนเยอะ แต่อย่าลืมว่า เขาอาจจะชิงจังหวะตัดเราคือ 30 วินาที ปุ๊บคราวนี้เดือดแล้ว เราต้องหาคำอื่นให้มันเอาตัวรอดไปก่อนนะครับ ดังนั้นเกมนี้นะครับ เราสามารถคิดเป็น2 layer ได้คือ คิดแบบ เขาเรียกว่าย่อก่อนกระโดด ก็คือ ใบไหนที่เราผสมไปก่อน แล้วเก็บกั๊กใบไหนไว้ คิดคำล่วงหน้า อาจจะเอาแต้มเล็กๆไปก่อน แล้วพอได้ combo ชุดใหญ่ปุ๊บ ตุ้มเลยคะแนนมหาศาลได้นะครับ นี่ก็คือตัวของ บอร์ดเกมนะครับ Gemmage Festival นั่นเองครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาทางเพจได้นะครับผม Meeple Geek นะครับ เดี๋ยวกำลังจะเปิด pre เร็วๆนี้แหละครับ อันนี้มาอธิบายวิธีการเล่นให้ดูว่าเกมเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปหน้านะผมจะรีวิวเกมอะไรนะ ก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ นี่น้องๆน่ารักขนาดไหนดูแล้วกัน